มันจนมุมแล้วครับนาย
ให้โอกาสมัน แต่ไม่ต้องเอามันไว้
เฮ้ย เอาไป นายให้โอกาสมึงละ รับไว้สิจิตใจจะได้สงบไม่ฟุ้งซ่าน เฮ้ยมึงจะรีบยิงหาพ่อมึงนะ ไอ้พ่อ
ไม่เห็นไงกูยืนอยู่เนี่ย พวกมึงยิงก่อนทำไมวะไอ้ห่าเอ้ยมึงยิงยังไงของมึงวะ ไหนบอกว่าโดนแน่โดนแน่ไง มึงเป็นคนสั่งมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
โอ้
ไม่สั่งแล้วกูจะยิงได้ยังไง
ย ยิงไงวะยิง
เถียงกันเจียวเลยแม่งห่วยทั้งคณะ
มึงอะไรสั่งให้กูยิง มึงนั่นแหละ
กูสลบเลยแล้วกันวะ มึงจะรีบยิงกันไปถึงไหนวะ ทำไมไม่เลงให้ดีก่อนวะไอ้500บอกให้ใช้คนเก่าก็ไม่เชื่อ ปั้นเด็กใหม่ ปั้นเด็กใหม่ยังก็ค่ายเทปเลยกู
9 ตัวพอดีครับนาย
RPG ไม่ต้องงานนี้เขาขอนิ่มๆ
ยิงนะอย่ายิง
เก็บปืน
รูปคุณหนูครับนาย
หมดละ หมดละ ทำไมมีรูปแค่นี้อะ
ฟรีหมดพอดีครับนาย
ฟรีหมด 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 ให้โอกาสมันแต่ไม่ต้องเอามันไว้
ฮะ
ปฏิโท RPG ไม่ต้อง นี่ขอมอบเป็นช่อดอกไม้แล้วกัน
ออกรถ
นายครับยกโทษผมนะครับนาย
ไปกรุงเทพเร็วที่สุดห้ามจอดไว้ที่ไหน